สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ ประกอบแล้ว โครงยันมา
อืม
ใช่ไอไอ ที เอ วันแล้วนะ
อ่า เอส ที หนึ่ง
เอเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอสที เอ หนึ่ง
เอส ที นี่แหละ เอ ที เอ วันนี่แหละ เดี๋ยวมาถามสมคิดนะครับว่ามันเป็นอาการ <laughs> รู้สึกว่าค่าอะไรจะ
อะไรถูกนะครับรุ่นนี้ถูก
ถูก ถูกเลย
ถูก
อืมอันนี้แปลงแปลงใส่เพลาเลยนะ
อ่าแตงใส่เพาบางนา
ทำเองใช่ไหม
อ่าทำเอง ดูรู้สึกเยอะจัด
อ๋อที่แรก
ตอนแรกเป็นประกับล้อ
อ๋อเออที่แรกมันเป็นประกับล้อนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นประกับล้ออย่างงี้
เนี่ยน่ะนะ
อันนี้มาแปลง
อ่า
แปลงแปลง ใส่หน้าแปลน
อ่าใส่ได้แปลน
นี่
ของบางนา
แม่ ความคิด
หนาดีนะใช้ได้เลยนะ
หนาหนาตึกเลยเนี่ย นี่อันนี้หน้าแปลนบางนานะครับเนี่ยคู่เท่าไหร่เนี่ย
อ่า ตัวละสี่ร้อยห้าสิบ
ตัวละ
ถูกกับของนก
อืม
ของนกห้าร้อยกว่าบาทตัวนั้น
แต่นี่หนานะ
นี่หนา
หนาหนาตึกเลยนะ
แต่ของนกเขาจะมีเบ้าล็อกหัวน็อตไง
อืมใช่
ไม่ต้องไม่ต้องใช้คีมล็อกจับ
อ่าไม่ต้องใช้กิมล็อกแต่นี้มันอ๋อนี่ไม่มี
นี่ไม่มี
อืม โอ้ย ของตาเงาเลยเนี่ย
อ่า อาจจะเป็นเหล็กเหนียวเนี่ย
อันนี้ก็กึ่งกึ่งกึ่งใส่ใช่ไหม
ถึงใส่ครับถึงแล้วใส่ก็เป็นอย่างนี้
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ใส่แล้วก็คือไม่ต้องใช้ประกับแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับ
อืมค่ากึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ข้างละสามร้อย
ขาสามร้อย อะไรมา
อ่าเดี๋ยวจะมีอะไรแนะนำหน่อยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเผาล้อยันมา
อ่ะ อืม
ตอนเปลี่ยนซินแล้วอย่าไปงัดรูกลางนะ
ดูกลางไหน
เนี่ย เสียบเข้าไปแล้วงัดอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะทำให้บูทตัวเนี้ยพัง
แล้วก็
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่นะครับ
เรียกเขาเนี่ยมันจะรั่ว
นี่ พองัดไปแล้วไอ้ปลาย เหล็กก็แหละมันไปกด
อ่าใช่เนี่ยรอยงัดเนี่ย
มันไปกดแล้วทีนี้ทำให้ซีลรั่ว
ใช่
อืม
ของใหม่แปดร้อย
ของไม่แปดร้อย
เนี่ยอันเดียวนะแปดร้อย
แค่นี้นะแปดร้อยนี่
อ่าใช่มันจะเป็นบูทสองชั้นเนี่ยจะมาสวมตรงนี้แทน
จากแค่ปลายสักุไรอันเดียวนะครับแปดร้อยนี่มันจะเป็นแบบนี้ของของอันนี้มันจะเป็นแบบนี้อันนี้มันก็คืออันนี้มันสึกโดนไปแล้วแล้วซินนะ
อืม แปดร้อย อ่า สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้า
ข้างละ
โอ้โห
<laughs> อ่า
คู่อันนี้เท่าไหร่นะ
ก็ก็เก้าร้อยไงคู่หนึ่งเก้าร้อย
เก้าร้อยอ่าคู่ละเก้าร้อยอันนี้อันนี้
อันนี้แปดร้อยตัวเดียว
อันนี้ตัวเดียวแปดร้อยคู่ละพันหกนี่นะครับนี่นี่เนี่ยพันหก
อ่า อ่า อ่า
อ๋อจะอยู่อย่างนี้
บูทอ่ามันจะอยู่อย่างนี้
อืม
เขาจะกันเพลาสึกอีกทีนึงไง
นี่อยู่อย่างนี้
แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีหรอกเพราะว่ามันเป็นซินสลิปเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่หมุนอยู่แล้วตรงกลางอ่ะ
อืม
เฟืองมันจะหมุนในตัวเดียวในตัวของมัน เหมือนสยามอ่ะสยามก็ไม่มีนะตัวเนี้ย ยังไม่เคยเจอ
แล้ว อันนี้ก็หมดไปอีกคู่ละ
ทีนี้สี่ร้อยห้าสิบข้างละ
คู่คู่ละเก้าร้อย
เก้าร้อย
เกลืองเผาไปอีก
หกร้อยข้างละสามร้อย
หกร้อยคันละสามร้อยเฉพาะตรงเนี้ยโอ้โหจะครึ่งหมื่นแล้วเนี่ยมันยังไม่เป็นไรไหนดูปลาเกนสิปลาเกนปลาเกน
อันนี้
โอ้แพ็คลังมาอย่างดีนี่
อันนี้ประเก็นอย่างดีเลยนะครับ
อืมมีมีมาเยอะเลยมั้งเนี่ย
อ่า
เปิดดิ แค่เนี้ย <laughs> นี่แค่เนี้ย
ร้อยสิบบาท
อือหืออ๋อมันแพงกล่อง
อ่าแป้งกล่อง
มันแพงกล่องอันนี้ไงนี่ค่ากล่องก็
อ่าใช่
ค่าประเก็นนะประมาณ
มีไม่ครบด้วยนะนี่นะประเก็นฝาครอบเกียร์นี่ต้องซื้อแยกอีกหกสิบบาท
นี่หกสิบบาท
อ่า ลูกปืนก็ปกติ
ปืนก็ราคาปกติ
อ่า
นี่นะครับอย่าเชี่ยวจะเอาอะไรไปตอกไปแงะเด็ดขาด ทางที่ดีก็พังก็ <laughs> มาหาช่างดีกว่า มิฉะนั้น
แต่แต่บอกเลยว่าสินสยามเนี่ย ตัวละร้อย
อันนี้เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบ สยามคูโบต้าตัวละร้อยนะครับ
แม่ฟังแล้วเหงื่อตก โอ้ใช้ได้เลย
แล้วตัวนี้ของสยามคูโบต้าก็ไม่มี
ไม่มี
อ่าเนี่ย งัดได้เต็มที่อันนั้นอ่ะ
อืมแล้วเมื่อกี้แปลงสยามได้ปะเนี่ย
ได้หมดครับ
ก็ คู่ละหกร้อย
อ่ามันอยู่ที่เป็นล้อแต่เป็นล้อมันบางทีมันไม่เหมือนกันราคาก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ อืมอยู่ที่เป็นอ๋อฝั่งริมใหม่ไง
อ่าฝังริมด้วย
มันเป็นริมไหนรอดดูนู่นนี่
เนี่ย
อ๋อเจาะใส่ริมใหม่
อ่า
อืม
อืม
อืมนึกออกนี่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 
จะเป็นสภาพนี้
อ่านี่เป็นฝังอันนี้ก็เจาะริมเองใช่ไหมเจาะริมแล้วก็สวม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นริมอย่างนี้แล้วเราก็ขันน็อตอัดหัวนี่
อ่า นี่อาจก็ยิ่งแน่น
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่พอมันสึกเยอะไง
อืม
รอยโอ้โห
โอ้โหนี่รอย เหมือนเป็นลบอะไรมันก็ใครมามั้งเนี่ย
เต็มที่อ่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะน่ะประกับน่ะสียังไม่ลอกเลย
นี่
ไปเงี้ย
ชุดแปลงค่าค่ากึ่งก็คู่ละหกร้อยนะครับอยู่ที่ อยู่ที่นี้ใช่ไหม
อ่าอยู่ที่เป็นล้อ
แต่มันเอาไปใส่สยามได้ไหมบางนาเนี่ย
ได้หมด
อ๋อคือแปลงใส่ได้หมด
คือพอมาเท่ากันกับยันมาเนี่ย
อืม ถ้าจะเอาของบางนาใส่สยามก็ได้นะครับแล้วก็กึ่งใส่แบบนี้ อุ้ย แต่เนี้ย
เก้าร้อยเอ้ยแปดร้อย
เก้าร้อย แปดร้อยโอ้โห เดี๋ยวเที่ยวหาแล้วเป็นแงะนะนะ
อ่าช่างหนูเขาอยากจะได้อยู่นะรุ่นนี้ใครใครมีก็สนใจติดต่อช่างหนูแล้วกัน
มัน อืมช่างหนู อ่าช่างหนูมีใครใครมีโคยันมากอ่ะทักหาช่างหนูได้ <laughs> ช่างหนูสนใจ
เออ
แล้วเราเฟืองมันมีอะไรระบบมันแตกต่างอีกหูตาไหม
เหมือนเหมือนกันครับแค่จะก๊อปกันมาเลย
เพียงแต่ว่า อะไร
อ่าอะไรราคา
จะสูง จะสูงกว่า
อ่า
สยาม
เอาของแท้นั่นน่ะ
อืม เออก็ของแท้
อืม
นี่ผ่าอกเอาไว้อย่างนี้
แล้วสุดยอดเลยลือกันเยอะ
แล้วค่าค่าแรง
ค่าแรงตัวนี้
ร้อย
ที่ว่า
เท่าไหร่
ถ้าถ้าถ้าโค้งประเภทประเภทเนี้ยเจ็ดร้อยค่าแรงอ่ะ
กูรื้อทั้งตัว
อ่าทั้งตัว
แต่ค่าอะไรอยู่กับเจ้าของ
อ่าค่าอะไรอยู่ของ
ส่วนค่าจะมาแปลงหน้าแปลงก็
อ่า ผมก็คิดเป็นตัวเป็นตัวไปเป็นอย่าง
ก็ก็คิดไปเป็นอย่างไปแต่ว่าถ้าค่าแรงรื้อนี่ก็ตัวละเจ็ดร้อยนะครับ
ครับ ผมรื้อยาก
อันนี้ผมก็ไปซื้อมาครับวินหน้าสี่ โอ้โหวันนั้นซื้อหน้าห้าสองร้อยห้าสิบวันนี้ซื้อหน้าสี่สองร้อยแปดสิบ แต่คนละร้านนะผม เอาเรื่อง สงสัยจะเป็นที่ร้านด้วย หมูต้องแปลงด้วยเนี่ย พี่ยอดของมันใส่ของคูโบต้าได้ไหม
ไม่น่าจะได้
ฮะได้ไหม
ไม่ได้
หรือเราต้องกึ่งใส่ใหม่อีก ต้องถามสมคิดว่ะ
อ่า
ประกอบแล้ว สกุไรตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวแท้ๆซัดไปเกือบหมื่น โอ้โห บทเรียนราคาแพง แต่ว่าก็ไหนๆก็ถอดแล้วก็เลยแปลงเป็นหน้าแปลน
แปลงตอนแรกก็เลยแปลงมาไดเรกก็เลย
อืมแปลงเป็นเล็กซะเลยจากธรรมดาหัวฉีด ไม่ใช่ ถ้าแปลงเป็นหน้าแปลน ที่แบบว่าไม่ใช่ประกับเขาเรียกหน้าแปลนล้อใช่ไหมหน้าแปลน แต่ของเดิมมันจะเป็นประกับแบบนี้
แปลงแบบริม
อ่าไว้แบบ ก็เลยแปลงเป็นหน้าแปลนแบบริมแบบริมก็คือแบบนี้ ค่าทำก็ หกร้อยบาท แต่ว่าไม่รวมหน้าแปลนนะครับ ไอ้ปียาสีฟันรุ่นไหนเนี่ย
ล้างเมื่อวาน
ยาสีฟันไงเนี่ย
ยาสีฟัน
อือหือหลอดใหญ่แท้
โอ้ข้างในเป็นสีดำอ่ะ
ยาสีฟันมันเป็นชาโค
โอ้ เผาไฟระเบิด
ก็ค่าแรงนะครับค่าทำเนี่ยตัวละ เท่าไหร่ผสมคิดลืมไปก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
รื้อทั้งตัวนะรื้อทั้งตัวแบบนี้ครับรื้อออกมา เนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยถ้าไม่เป็นยาวแล้วไปแงะไปแคะซินเล่นนะครับผลจะออกมาแบบที่เห็นนี้ ถ้าไม่เป็นปรึกษาช่างดีกว่า ถ้าไม่งั้นจะหมดหลายบาท
น้ำมันไหมหรือไม่
หมด
หยอดไม่ได้ก็มัน
หมดค่า
คือ
ซินค่าเฟืองค่าน้ำมันค่าประเก็นค่าลูกปืนโอ้โหเยอะมาก
แพง
อืมเดี๋ยวดู
หายปะวะ
ฮะ
ใช่ป่ะอ้าว
เอ้า
อืมอย่าอย่าจะถามสิถอดคนเดียวเด้อ
คุยแล้วเนี่ย
น่าจะนี้เดี๋ยว
เออใช่ใช่อืม
อืมเกียร์หนึ่งวิ่งเกียร์ถอยหลังมั่งก็ได้
อืมเป็นไรก็มันไป
เป็นอะไรก็มา
ของก็ทำมาเลยอืมใส่ อืม หรือจนเชื่อง
น่าจะใช่
ไอ้ไอ้วินวินหลัง ของสยามไอ้ของยันมาใส่คูโบต้าได้ไหม
ไม่ได้คนละอย่างเลย
คนละอย่าง
ครับ
ใส่ไม่ได้นะครับ
คนละเรื่องคนละแบบนะ
แล้วเฟืองแล้วเฟืองเหมือนกันไหม
ต้องใส่ คล้ายๆกัน
แต่ว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือน ใส่ได้เป็นบางตัว
อืม
หนักเป็นบีบเลี้ยวอะไรก็ใส่ก็ได้นะ
อย่างเนี้ย <laughs> นี่ยกมาเสิร์ฟหนะครับ อืม ไม่น่ามีอะไรมากมาย หยอดโชว์เลย ตอนประกอบอ่ะ
โอ้เด็กๆ
<laughs> เด็กๆ <laughs> ถ้าผมก็ทิมมั่วอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะเริ่มเป็นรูป
โอ้ลูกปืนดังอะ
อืมลูกปืนดังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ปืนปลอม
มันบอก
มีแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็เอาฝาบนครอบเลยใช่ไหม
ใช่
ก็มันก็มีไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า
เห็นช่างหนูเขาบอกจะมาพรุ่งนี้ก็จะมากันจริงบอกไม่รู้
อืม ย่ำนาจนกระจงกระเจียวหดหมดแล้วนะ เหลือเหลือสามนิ้วอ่ะขับรถไถมาก
สามนิ้ว รถมันซาว
<laughs> อ้าว เอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับ สำเร็จ ยังไม่เสร็จหรอกแต่ก็ จะเสร็จแล้วแหละ <laughs> สรุปนะครับเอาเป็นว่าค่าถ้าจะใส่เอ่อเป็นหน้าแป้นก็ใส่ริมคันน็อตอะ ค่าแปลงหกร้อยนะครับไม่รวมหน้าแป้นนะครับ แล้วก็ค่าแรงถอดหรือตัวแบบนี้ก็หกร้อยนะครับเอ้ยเจ็ดร้อยลืมอีกแก โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ